เปลี่ยนตู้ชาร์จ Samsung A11 นี่ตู้ชาร์จเตรียมไว้แล้ว ซื้อไปเปลี่ยนเองก็ได้นะครับผม วิธีแกะก็ทำตามนี้เลย เพื่อมีประโยชน์สำหรับท่านนี่เอาถาดใส่ซิมออกแล้วก็ครอบไว้เฉยๆครับตัวนี้ แต่ระวังสายแพรนะ สายแพรปุ่มลายสแกนลายนิ้วมือนี่ ถ้าเครื่องไม่เคยแกะก็กดไว้ก่อน กดปุ๊บดึงออกมา ระวังเน้นย้ำเน้นย้ำสายแพรอย่าให้ขาด สายแพรนี่สายแพร
ป้าเอาอาทิตย์หนึ่ง
สายแพร
เอาจ้ะ
เปลี่ยนก็ เฉพาะท่อนล่าง สังเกตจะมีน็อตสีขาว ขาวกับดำ ถอดออกมายังไงก็ใส่ไว้อย่างนั้น นี่ เรียงไว้ก็ได้เนี่ย จะได้ไม่งง ใครๆก็เปลี่ยนได้ครับผม ทำให้ดูช้าๆชัดๆ อาการชาร์จแบตเตอรี่เปอร์เซ็นต์ไม่เพิ่ม ชาร์จไม่เพิ่มชาร์จไม่เข้า ตัวนี้ทำหน้าที่ ไมค์ไม่ดังก็ท่อนนี้เหมือนกันครับผม ไม่มีสัญญาณ วิ่งมาหาตรงนี้หมดเหมือนกัน วิ่งมาหาแผงนี้เลย น็อต แกะน็อตออกหมดแล้วก็ ตัวครอบ ลำโพงไม่ดังก็
อาทิตย์หนึ่ง 100นะคะ
แบบนี้ลำโพงไม่ดังก็ต้องอยู่ในชุดล่างนี่ ปึ๊บ นี่ออกหมดแล้วนี่
แล้วก็เติมไปเท่าไหร่
ถ้าช่างที่ชำนาญการเขาก็จะเปลี่ยนเฉพาะตรงนี้ แต่เราก็
เขาได้ 400
ลูกค้าก็สามารถไปซื้
อาทิตย์หนึ่ง100
อแบบนี้ไปเปลี่ยนได้เลย
อาทิตย์ละ100เติมไปแล้ว
เปลี่ยนง่ายๆถอดออกมายังไงก็ใส่ไปอย่างนั้นครับผม
50 บาท
นี่
เนี่ยก็นึก
ถ้าว่างๆก็
ว่าอาทิตย์หนึ่งที่
เดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนเฉพาะตัวนี้แต่ต้องใช้เวลา
หลังมันก็มีข้าวหลามมันมีก็ใส่100
ต้องใช้อุปกรณ์ลมร้อนเครื่องหัวแรง
ถ้ามีซิมมันไม่รู้เรื่องตังค์ มันแล้วแต่โปรค่ะของป้าแล้วแต่ซิมของป้ามันได้อาทิตย์ละ 100 สมัครโปรอื่นมันไม่ได้
อึ๊บนี่ เอาตัวใหม่มาใส่เลย
โปร 50อะค่ะ
ใส่เสาอากาศนี้ด้วยสำคัญ เดี๋ยวไม่งั้น จะไม่ได้ไปเที่ยวทะเลไม่มีคลื่น จะไม่มีสัญญาณทำให้ไม่มีสัญญาณถ้าเราไม่ใส่เข้าไป โอ เค สำรวจเราก็ใส่ ชุดลำโพงเข้าไป ปึ๊บ ดูไม่ทับมันต้องไม่ทับ ไม่ทับเส้นเสาอากาศ จะได้ไม่หักไม่ขาด ชัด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 ไฟสว่างสว่าง ไม่ลงล็อกแล้วก็จัดระเบียบให้เขาลงล็อกปึ๊บนี่ น็อตเราก็ใส่กลับไปที่เดิม ตามสีเลย เรียบร้อย ถ้าซ่อมจากที่ร้านไปก็จะมีสติกเกอร์ติดใบรับประกันไว้ นี่ เทสดูก่อนก็ได้ แต่ว่ามั่นใจครับ เรียบร้อย แล้วก็ ประกบเข้าไปเลยนี่ปึ๊บ Samsung A10 ชาร์จแบตเตอรี่ ไม่เข้าไฟไม่เพิ่ม ปึ๊บนี่ เพิ่มมาแล้วเปอร์เซ็นต์ โอเค เพื่อมีประโยชน์สำหรับท่านครับผม ขอบคุณครับ